ก็สวัสดีนะคะมาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นะคะนกก็สิพามาเบิ่ง น้ำหมักอีกถังหนึ่งนะคะที่นก เฮ็ดไว้นะคะอันนี้ตั้งแต่ปี52นะคะ ถังนี้ตั้งแต่ ปี52นะคะเนาะก็อาจสิมีมืดแน่นะคะเพราะว่า มองที่นกเก็บไว้นี่อาจสิเป็นหลังร้านเด้อค่ะอันนี้ก็สิเป็นอีกชุดหนึ่ง เป็นชุดแรกๆเลยนะคะที่นกเฮ็ดนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว นก นี่ค่ะหน้าที่ สว่างแหละ คือบ่มีคนจับไอ้กล้องอีกอันนึงให้นกนะคะเดี๋ยวนกจะให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำของเขานี่สิใสติ้งเลยเด้ค่ะ อันนี้เป็น มังคุดค่ะ อันนี้เป็นมังคุดตั้งแต่ปี52นี่ค่ะ น้ำเขาจะออกเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ น้ำเขาจะออกเปรี้ยวมาก ถ้าน้ำเปรี้ยวเนี่ยถือว่าใส่ได้นะคะแต่ถ้า น้ำไม่เปรี้ยวนี่ก็คือบ่แมนแหละเนี่ยค่ะน้ำของเขามันสิใสนกใส่มือนะคะเพราะว่า นกกินเอง หูเองสะอาดเองสกปรกเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่า บ้านเฮาใส่มือได้ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ของเขามันจะเกิดเป็นวุ้นนะคะปกติจริงๆแล้วนกไม่อยากให้เป็นวุ้นนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นวุ้นเนี่ย น้ำของเขามันก็สิลดหน่อยลงไปนะคะเพื่อนๆพี่เบิ้ง ตั้งแต่ปี52นะคะ52เนี่ยก็ ถ้าเว้าแล้วเนี่ยเป็นสั้นดีเลยนะคะสั้นดีของน้ำที่นกมักไว้เลย เพราะปกติแล้ว น้ำของเนี่ยค่ะอันนี้ผลของเขาก็บ่ทันได้ย่อยสลายนะคะเพราะว่า ตอนนั้นน่ะนกเฮ็ดหลายนะคะ นกเฮ็ดนี่ ถังละ60โล60โล ประมาณ10ถัง เพราะว่าตอนนั้นน่ะมังคุดชาวสวนมันถูกเนี่ยค่ะบัดนี้เขาเจ้าก็ ขายแบบโลโลอ่ะ บางคนเขาเจ้าก็เอาไปถิ่มนะคะนกก็ไปซื้อมาในราคาที่แบบว่าถูกบ่รู้สิถูกแบบใดค่ะเพราะว่าบ้านนกนี่คืออยู่ระยอง อยู่แรงมันเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันถูกแฮงเอาเว้าซื้อแต่นกก็บอกราคาดอกว่าเท่าใดเนาะ ถูกจนบ่รู้สิถูกไหนบางคนนะ เขาเจ้ามาซื้อของอยู่ร้านนกจั่งซี้ นกก็ถามเขาเนาะ บางเทื่อเขาเจ้าขนมาให้เป็นรถเลย นกก็ให้ค่าน้ำมันเขาเจ้าไป มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแหละค่ะ ที่ว่าราคามังคุดอะถูกแฮง แล้วปีนั้นก็เป็นปีที่แบบนกเฮ็ดน้ำหมักพอดี เนี่ยค่ะ นกก็เลยได้มาเฮ็ดหลายค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนพี่เบิ่ง อันนี้คือจะเป็นวุ้นของเขา เพื่อนพี่เบิ่ง เบิ่งน้ำเขาแล้วกัน แล้วสิเอาอีหยังอีกล่ะคะเนี่ย อันนี้อะ สิเอาหยังอีกบัดนี้ นกบอกเลยเนี่ย ไวน์ชั้นดี ไวน์ชั้นเลิศเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวนกก็สิพาไปเฮ็ดไวน์มังคุดเด้อค่ะ ก็สิใช้น้ำจากตรงนี้แหละไปเฮ็ดเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมังคุดเนี่ย ของเขาสิมีประโยชน์มากมายนะคะเนาะ คือนกก็จะกินประจำน้ำผลไม้อยู่บ้านนก เพราะว่านกสิเฮ็ดเองนะคะเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็พามาให้เบิ่งประมาณนี้นะคะเนาะ มันก็สิบ่มืดปานใดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักมังคุดนะคะ ปี 52 นี่ค่ะ ถังนี้ 60 โล จ้า จั่งใดคลิปนี้นกก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นแรงใจด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป เดี๋ยวสิเฮ็ดไวน์นะคะ ไวน์น้ำมังคุดนี่ค่ะ